สวัสดีครับมาพบกับผมช่องผู้กาโลอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็ได้เสริมทีมแล้วเป็นเจ้ากุลลิตเพราะว่าตังพอพอดีเลยอ่ะ พอดีที่จะซื้อเม็ดส้มเลย กุลลิตเม็ดส้ม เพิ่งจะ train ไปแป๊บเดียว train train แปดตัวเก่าก็เอาไปขายแล้วตัวเก่า พอเรานั้นไม่ได้ใช้ก็ต้องเอาขายอยู่แล้วครับ แล้วก็แล้วผมเพิ่งไปดูแชทนะเขาแนะนำเป็นแฮมซิก แฮมซิกคือตัวที่เป็นฮีโร่ใช่ใช่ไหมครับ ไอตัวที่เป็นฮีโร่เหรอ แฮมซิกมาเล่นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม คือผมจะเอาตัวฮีโร่มันเป็นตัวนี้เนี่ย เออเข้ามาผิดกิจไอ้ชายแน่แน่ คือผมจะเอาตัวที่มันเป็นตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ตัวไหนวะอ๋อเนี่ยเนี่ยตัวน้ำตัวน้ำตัวเนี้ย ผมบอกตั้งแต่ อี พี ก่อนก่อนมั้ง นั่นแหละผมเออนี่ไงแฮม แฮนแฮนซิกอ๋อไอไอตัวน้ำนี่เหรอชื่อแฮนซิกอ๋อเนี่ยเนี่ยครับ เดี๋ยวผมไปรับเอ้าผมผมแค่รับผมก็ได้แฮนซิกเลยนี่หว่าเออรับรับรับปั๊บปั๊บ แล้วก็ขอขอบคุณที่แนะนำนะครับ ก็คือล่างแจกเออฟรีก็มีนะครับแฮนซิกอย่าลืมเข้าไปเอานะครับ ในโหมดกิจกรรมนะฮะ ไม่ใช่ แบบไปเอาเลยนะต้องเล่นกิจด้วยนะ คือเปิดเปิดกล่องตรงนี้แล้วก็ไปเปิดกล่องอีกด่านหนึ่งนะครับ คือคงคงจะดูคลิปคนอื่นมาแล้วหรืออาจจะยังไม่ได้ดู แต่ผมไม่ได้สอนหรอก <laughs> เพราะมันจะกินเวลามันก็ อีกตรงหนึ่งก็อยู่ตรงบททดสอบฮีโร่นี่แหละ ก็คือเล่นเล่นอัน สถาบันฮีโร่ก่อนเรียนเล่นให้หมด แล้วค่อยเรียงมาอย่างนี้ปั๊บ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 มาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้ก็จะได้อีกสิบเหรียญเก็บจนถึงหนึ่งร้อย เราก็จะได้ มาแลกพวกนี้นะ แล้วก็ บทบททดสอบนั้นจะมี quest ด้วยนะถ้าเราเล่นบทบททดสอบครบ แต่เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับบททดสอบเรามายุ่งตัวนี้ดีกว่า บอกเลยโชดโพส <laughs> สวัสดีมาคอมลาเจดีวันที่ชบะเดเดดอทเวไฟดอดีบัมบัมเบราบาเดบัมบัมจิตเบเบ อ้าวทำไมมันเรียกไม่ได้ โอ้โห เพิ่งสังเกตมันใช้ร้อยแปดสิบโอ้ แฮนซีซอยร้อยแปดสิบอาจารย์ มันไม่เหมือนหน้าแรกอะเฮ้ย หน้าแรกยังใช้ร้อยอยู่เลย โอ้โห ใช้ร้อยแปดสิบ เก็บยาวฮะ แต่เรามาพาเล่นกิจใหม่ก่อน กิจสงกรานต์นะ เข้ามาวันไหนวะ น่าจะเมื่อวานก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เมษา ก็น่าจะเป็นเมื่อวานก่อน นี่ครับ รับตั๋วมา โอ้ ผมก็เล่นมาก่อนแล้วนะกิจนี้ ผมเข้าใจผิดนะเนี่ย ว่ามันสามารถเล่นได้เรื่อยๆ หรือเล่นได้เรื่อยๆวะ แต่มันก็คือเช็คกันนะ เดี๋ยวผมว่าก็ลองหน่อย เล่นตรงนี้จะไม่ได้ถ้วยนะ ก็แค่จะเอาถ้วยมาเจอกับผู้เล่นอีกคน มาดูว่ากุลิตหรืออยู่ภาคอีสานจ่ารอดจะตึงขนาดไหน <laughs> ผมก็งงว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าจ่ารอดนะ อุ้ย เจอทีมตึงนะเนี่ย มีโอกาสแพ้สูงนะทุกคน บุกสิบ กองกลางร้อยแปด ตั้งรับร้อยเก้า สงสัยต้องจริงจังหน่อยนะเนี่ย เดี๋ยวจะเบียวเป็นนักพากย์ไปนะ จะได้ค่อยได้ entertain นะ หู เอโต้ เชี่ย มามามา ทีผมก็เอาอยู่ ทีผมก็เอาอยู่ จังหวะนี้เปิดมานะครับ ตัวอะไรไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆ ตอนนี้ได้ไล่นะครับ บาลันโตนาเบคแฮม เอาเฮ้ย จ่ารอดแทงหนึ่งที จ่ารอดแทงสองล้มจะเองครับ จ่ารอดล้มเองครับ แล้วสกัดโดย บาลันโตนา บาลันโตนาสนให้ ฟุตฟุต ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟุตกัด เอ่อ อะไรวะ เอ่อ ตัวอะไรวะ โยนครับ อ๋อ แล้วโรเบโตตัดบอล โรเบโตตัดบอลไม่ได้ แต่บันโตนาตัดได้นะฮะ เราจะวันนี้ส่งให้โยฮันครับ โยนครับ ม้วนไปหนึ่งที โยนครับ เลนเช้งไปหนึ่งที เราตรงยาว โอ้โห อืม มาโดน โดน คนนี้ตึงจริงนะเนี่ย แล้วจ่ารอดจะตัดบอลได้ไหม อุ้ยแหลกแหลกจานจานแหลกเด้อ เฮ้ย แปลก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  ตัดบอล ตัดบอล สไลด์เลย สไลด์ ฟับ เคลียร์ โอ้โห แหลกจริงนะทุกคน แล้วจ่ารอดกันบอลไว้อยู่ แล้วเซเทิลเคลียร์มางั้น มัน มันใช่เซเทิลไหมไม่รู้ แต่จ่ารอดส่งบอลมาอย่างดี แล้วจังหวะนี้ โอ้โห ปีกอดได้ปีกบอลครับ แล้วปีกกองหลัง ปีกกองหลังไล่ตาม ปีกกองหลังไล่ตาม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ฟับ เสียบก่อนเลย อุ้ย ฟาวก็ไม่เป็นไร ดีกว่าโดนยิง ไปไปไปวิ่ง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 ไปกันไปกัน มันคือสูตร เขาเขาจะยิงไม่เข้า เพราะเขาจะยิงแถวปลาย เรียบร้อย โดน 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 ชิบหายแล้วลูกมงแต่เขามงน้อยเจอเบคแฮมโอ้โห เจอกองหลังดีขอฝั่งเขา เขาก็โชคดีเกินอ่ะหรือเขาเป็นสายเติมวะ เราก็สายฟรีซะด้วย เดี๋ยวต้องเล่นเกมยื้อนะ เลี้ยงหลบจ่ารอดส่งให้เบคแฮมเบคแฮมส่งมาอย่างนี้ นี่แหละดูเดือดเผ็ดมันโอ้โห กระแทกแรงเกินแต่เราไม่ล้มไงบาลันโตน่าโอ้โห เบคแฮม ชิบหายแล้วไง เซเทิลต้องวิ่งมาสกัดก่อนเพราะว่าปีกกองหลังนั้นหายแล้วเซเทิลสกัดไว้ได้ส่งให้เบคแฮมเบคแฮมเบคแฮมส่งให้ โยนครับโยนครับโอ้โห เบคแฮมบอกส่งไปอย่างนี้ให้ปีกปีกเลี้ยงหลบฟับปีกเลี้ยงหลบฟับโอ้โหส่งให้เบคแฮมเบคแฮมเบคแฮมเลนเซงเบคแฮมเลนเซง ปั่น จบไปครึ่งแรก ดูเดือดจริงฮะเขาบุกก่อนผมจำได้โอเคจ่ารอด <laughs> จะส่งให้จ่ารอดไม่เป็นไรเอาโรเบโตโรเบโรเบโตชิบหายเขากันไว้เราต้องส่งให้จ่ารอดแล้วเราจ่ารอดส่งไปอย่างนี้เราส่งมาอย่างนี้โยนครับโอ้โหโยนครับส่งไปอย่างนี้ หลุดไหมหลุดไหมเลี้ยงหลบฟับหนึ่งทีปั่น นี่บาลโตน่าทำซู ตะโกนดังซะด้วย มีโอกาสโดนด่าสูง ทำดีจัดบาลโตน่าโอ้โห สูสีสูสี สูสีถึงเขาตึงกว่าเถอะแต่บุกเราก็สูสีเหมือนกันมา จังหวะนี้สกัดไว้ได้โยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเมื่อยมันเมื่อยทีนี่เล่นเล่นเล่นกำเลย กองหลังสกัดดีสวย จ่ารอดจ่ารอดเลนเชงสวยแล้วจังหวะนี้ปีก ปีกอือหือ โรเบโตสกัดไว้ได้ แล้วจังหวะนี้ส่งออกหนึ่งทีเลย เล่นหยาบเล่นหยาบหยาบหยาบ จ่ารอดวิ่งหาบอลจ่ารอดเจอแล้วจ่ารอดเจอโรเบโตสกัดไว้ได้ โรเบโตเอาไหมเอาไหมโรเบโตไล่ไล่โรเบโตสกัดไว้อีกทีแล้วกองหลังแล้วกองหลังส่งให้จ่ารอดจ่ารอดดูหูวี โอเคนะครับมาต่อกันดีกว่าโอ้โห
เผื่อใครที่สงสัยว่าทำไมผมถึงตัดมาตอนสกอร์สองต่อหนึ่ง ก็เพราะ
พี่ชายของผมได้เดินเข้ามาในห้องผมก็เลยกลัวว่ามันจะมีเสียงเข้ามาใน คลิปก็เลยต้องตัดมาก่อนนั่นเอง เชิญรับชมต่อได้เลยโอ้เผลอแป๊บเดียวนะฮะเขายิงไปเลยนะ แต่ก็ต้องตีเหมือให้ได้นะโยนครับโซหน่อยหน่อยพี่โซหน่อยพี่โอ้โหเล่นยากครับโยนครับ เล่นคนเดียวไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเอาไงเอาไงเอาไงโยนครับโยนครับโยนครับเลนเชงโยนครับเลนเชงไหมส่งให้เบคแฮมเบคแฮมเบคแฮมเลนเชงฟึบเฮ้ยเฮ้ยจานเฮ้ย จาน ส่งส่งส่งมั่วส่งมั่วฝั่งเขาเล่นไม่ค่อยเก่งแล้วจังหวะนี้หูย หูย เอ้ยเกิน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 ฟับเสียบเสียบกันกันโลไปโตสกัดไว้ ส่งมาอย่างนี้เบคแฮม กุลิต ส่งมาอย่างนี้ฟับแล้วจังหวะนี้ ฟับเลนเชงส่งไปโยนครับอือหือเรียบร้อยฮะแพ้ ทีเขาตึงจริงฮะแต่ถ้าผมตั้งใจเล่นมันก็สูสีครับผม สูสีมันเกี่ยวกับโชคด้วย แพ้ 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 เป็นอย่าง เดี๋ยวจัดให้นะพี่ชาย อะไรนะ แฮมซิกเออแฮมซิกเดี๋ยวจัดให้นะพี่ ผมหาก่อน แล้วก็แผ่นเสียงนั้นได้เข้ามาใหม่ประมาณเมื่อวานนี้หรือเมื่อวานก่อนนะเมื่อเมื่อวานก่อนเมื่อวานก่อนมาพร้อมกับกีสงกรานต์ ก็คือเป็นแผ่นซีดีของ ด็อกบาร์มาเล่นกันนะครับ เพื่อด็อกบาร์กองหน้าสุดตึงที่ไอดีหลักผมต้องมี แต่ไอดีหลักผมมันกำผมไอดีหลักผมเล่นเลวานไง อืม ผมก็อยากจะเล่นอยู่แต่ว่ามันน่าจะใช้เวลานาน ดูดิผมจะเล่นถึงเอามาร์เชนะ สำคัญคือมาร์เชดีนี้ อดีมันมาเชมันต้องเยอะๆเราไม่เน้นปั้นทีมเราเน้นขายนะครับเงียบๆนะเงียบๆเราเน้นขาย เข้าใจไหมคือเราเน้นขาย ไอดีนี้ไม่ใช่ขายแบบซื้อซื้ออย่างเงี้ยไม่ใช่เราเราขายแบบเอาเงินในเกมไม่ใช่เอาเงินในชีวิตจริงนะ เธอข่าวชีวิตจริงโอ้โหมันไม่คุ้มครับเปลืองตังค์ ได้ฟูดกัสมาอย่างดีได้กูลิดด้วย เปลืองตังค์ เปลืองตังค์ชิบหาย เขาบอกว่าแฮมซิกก็น่าจะเล่นแทนบาลันโตน่าได้ดี อืม อ่า โอเค ด็อกบาร์เราผมไอดีนี้ไม่ต้องการนะไอดีนี้ ด็อกบาร์เอาไว้ ให้ไอดีหลัก เอ้า <laughs> กดผิด สงกรานต์ชุกชุมอ่ะชุกชุมชุ่มฉ่ำสงกรานต์ชุ่มฉ่ำอ่าโอเค อืมเออเฮ้ยไม่ใช่เราจะเล่นกินฮีโร่เราจะเล่นกี่ฮีโร่ แผ่นเสียงผมไม่เล่นนะ หรือเล่นดีวะเออไม่เล่นดีกว่าเราเล่นกี่ฮีโร่ เพื่อเราจะเอาแฮมซิกตามคนดูบอกนะฮะ เดี๋ยวจะให้นะครับแฮมซิก เดี๋ยวจะให้เลย แฮนซิกเนี่ยอืมเดี๋ยวจะเล่นอันนี้จะเวลามันไม่บอก ต้องเอาแฮนซิกก่อนครับเดี๋ยวแบบ ถ้าจะได้แฮนซิกก็นานหน่อยนะครับ ก็คือประมาณอีกกี่วันวะ วันนี้ก็จะได้เพิ่มมาอีกสิบก็จะกลายเป็นร้อยสิบ ก็จะเหลืออีกวันหนึ่งจะได้สอง ก็คือจะเหลืออีกสามวันครับหรืออีกสามวันก็จะครบ วันนี้ก็ต้องเล่นไปอีกอีกสามวันก็จะได้แฮนซิก เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะแฮนซิก ใน part หน้าหน้านะก็อาจจะ part หน้าก็อาจจะไม่ได้ลงมั้งหรืออาจจะได้ลงเพราะ FC Mobile ก็เกมหลักๆแต่ตอนนี้ผมก็มาไลฟ์แล้วนะ ก็เข้าไปดูกันหน่อยนะครับ ผมขอแค่คุณดูหลักสิบมือก็พอแล้วไลฟ์อ่ะ ผมไม่ขออะไรมากหรอก อือหือยิงโคตรสวย ยิงโคตรสวย ใครๆก็อยากมีโมเมนต์ยอดฉ่ำ <laughs> ยอดฉ่ำลุงเอ อืม ผมว่าน่าจะไม่พอนะเวลาเนี่ย ก็คงจะต้องจบกับเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์แล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไปดูไลฟ์ด้วยล่ะเฮ้ย